เปิดตัวอย่างอลังการ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสาระอะไรมาก แค่จะพูดกันในหัวข้อเดียวว่า เกมเปิดมา 5 ปี ปุ่ม skip ทำไมยังไม่มาก็สวัสดีเพื่อนชาวเกนชินอิ่มเกลือกันด้วยนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งไทโยคุง ซึ่งผมไม่ได้มาอัปเดตข่าวแต่อย่างใด แต่ถ้าเกิดต้องการสรุปข่าวหรืออัปเดตข่าวเจอกันในคลิปหน้าต่อจากนี้ 2-3 วัน เพราะคลิปนี้ผมจะมาทำการพูดถึงฟังก์ชันใหม่สำหรับ Honkai Star Rail ที่ว่ากันด้วยเรื่องของปุ่ม skip ซึ่งที่จริงควรจะมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผู้เล่นขอกันแล้ว
警告。次の情報は個人的な意見の情報であり、形式で見聞きをしてください。
ไทโยคุงขอนำเสนอพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดณตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการมากกว่า 300,000 คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง Suntaiyoo テレビนำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีก ไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด Suntaiyoo กันด้วยล่ะพ่อมดจะได้สปอนผมยาวๆ สำหรับ Honkai Star Rail ฟังก์ชันปุ่ม skip เนื้อเรื่องที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน patch ที่กำลังจะถึงนี้นั่นก็คือ patch 3.4 หรือก็คือ patch ที่จะมีการ collab ตัวละครจากเรื่อง Fate ซึ่งถูกนับว่าเป็นตู้ limited โดยนับ roll แยกจากตู้กิจกรรมซึ่งปุ่ม skip มีความสำคัญอย่างไรกับเกมแนวนี้ โดยเกมแนว Open World หรือกึ่ง Open World แบบนี้ โดยปุ่ม skip จะทำหน้าที่ข้ามเนื้อเรื่อง บทสนทนา หรือช่วงระหว่างทำ quest ในจุดที่ไม่จำเป็นต้องให้ผู้เล่นนั้นได้ทำเองก็ได้ ก็จะช่วยทำให้ผู้เล่นได้ดำเนิน quest หรือดำเนินเกมดำเนินเนื้อเรื่องได้ไวมากยิ่งขึ้น และจะสามารถทำให้ผู้เล่นเคลียร์ quest นั้นได้ไวขึ้นด้วยนั่นเองครับเหมาะสำหรับผู้เล่นกลุ่มที่ไม่ค่อยจะได้มีเวลาเล่นสักเท่าไหร่ เช่นวัยทำงานเป็นต้น ที่จะต้องใช้เวลาชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการทำงาน จึงไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเคลียร์ได้ไวเท่ากับเกมเมอร์วัยเยาว์นั่นเองครับ และนี่ก็คือส่วนข้อดีของปุ่ม skip ส่วนสำหรับข้อเสียมันก็มีอยู่เหมือนกัน และอธิบายได้ง่ายแถมสั้นมากๆด้วยครับ นั่นก็คือผู้เล่นที่ทำการกดปุ่ม skip จะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องหรือมิติของตัวละครเท่ากับผู้เล่นที่ชอบเสพเนื้อเรื่องนั่นเองครับ แต่มันก็จะมีวิธีแก้อยู่ก็คือ เข้ากลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับผู้เล่นสายเนื้อเรื่อง เพื่อตามเนื้อเรื่องให้ทันและดู YouTube ช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสายเนื้อเรื่อง ก็จะยิ่งทำให้เข้าใจหรือทดแทนได้ในส่วนนี้นั่นเองครับ ทีนี้กลับมาประเด็นตรงที่ว่า เกมผ่านมาแล้ว 5 ปีทำไมเกนชินถึงยังไม่มีปุ่ม skip เนื้อเรื่องทั้งที่เกมคู่แข่งอย่าง Wuthering Waves ก็มีให้กด skip ได้ ในส่วนตรงนี้ผมต้องขอบอกว่าใช้ความคิดและวิจารณญาณของแต่ละคนแล้วล่ะครับ ว่าผู้พัฒนามีแผนการอะไรทำไมถึงยังไม่เพิ่มเข้ามา ตามเสียงเรียกร้องของผู้เล่นสำหรับในส่วนตรงนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือทางผู้พัฒนาต้องการที่จะขายเนื้อเรื่อง ต้องการให้ผู้เล่นเข้าถึงเนื้อเรื่องให้ได้มากที่สุด เพราะต้องการให้ผู้เล่นอินกับตัวละครที่ทางเขาจะนำมาเสนอขายด้วยนั่นเองครับ จึงบังคับให้ไม่สามารถ skip ได้ แต่ถ้าหากจะเพิ่มปุ่ม skip เข้ามาในอนาคต ผมอาจจะพูดได้ว่าเป็นสามารถ skip ได้เฉพาะ quest โลก และ quest ประจำวันเท่านั้นนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะไม่ทำให้ส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องมากแล้วนั่นเองครับ แถมสามารถทำให้ผู้เล่นได้เคลียร์ quest ได้ไวมากยิ่งขึ้น ส่วนสำหรับเนื้อเรื่องหลัก หากผู้เล่นมีเวลาเล่น หรือไม่มีเวลาว่างพอ สะดวกช่วงไหนค่อยกลับมาเล่นภายหลังได้นั่นเองครับ และเชื่อว่าในอนาคตทางตัวเกม Genshin Impact อาจจะมีเพิ่มปุ่ม skip เข้ามาในเร็วๆนี้ เพราะเนื่องจากเกมน้องอย่าง Honkai Star Rail ได้เพิ่มเข้ามาแล้วนั่นเองครับ และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าปุ่ม skip สำหรับเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรไปมากกว่าคำว่า กดไลค์กด sub ได้ตัวละครหน้าตู้แน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม